บอกอ้ายแน่นะสิ่งที่ให้มา มันเป็นยาหรือความจริงใจ สิเอาจั่งใดบอกอ้ายได้บ่น้อล่ะส่ำนี้ก็เจ็บพอตาย ยอมใจอีหลีแก้วตา ปล่อยอ้ายไปซะ
ครับสวัสดี FC ทุกคนครับวันนี้ผมกะ <coughs> บ่มีหยังมากมายวันนี้ผมสิยึดค่ายกุ๊กแต่ส่องของเสียปูครับ ผมสิพาอีกน้องๆสองคน ไปใส่เดี๋ยวไปออดิชั่นเนาะเออ
สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุภูชนครับนี่ครับ
สวัสดีครับผมยังต่อครับ
อยู่กับนายห้างนะครับนายห้างกกแต้ครับวันนี้มันเป็น commentator ครับ มีศิลปินนะครับ เดินทางมาจากที่ไหนไม่รู้นะครับ ผมผมมาออดิชั่นนะครับก็เลยจะให้นายห้างยังตอบนะครับ เป็น commentator ว่าสิผ่านบ่ผ่านนะครับเดี๋ยวให้น้องสองคนนี้เขาลองเพลงให้ฟังนะครับเนาะแล้วเขาไปถามซื้อน้องมึงว่ามาจากทางไหนมาจากไสเป็นจังไหนมาหยังนะครับเนาะอ่ะไปบนนะครับนี่ครับซื้อนะครับนี่ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายมรกต
ไอ้หนุ่มผมยาว
บำรุงพันธ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อใส ถ้าเป็นชื่อใน YouTube ก็เป็นบ่าวบ้านกระโสบครับผม
เอามีสองยูทูบความเนาะอ่ะอีกคนนึงครับ
ครับผมแม่นครับ
สวัสดีครับผม
ไม่บริหารคนเลยอืม
ติ๊กนพรัตน์ครับผม
นะ
ไหทองคำครับผม
นี่วันนี้เป็น
เอ่อมาแต่ศรีเกียรติครับมื้อนี้ยิ่งเงาได้ครับ
โอ้เดินทางมาไกลครับ
ว่า
อันนี้อยู่
ได้ยินข่าวว่าออกมาออดิชั่นครับ
อยู่อำเภอเมืองครับผมผม
โอ้อยู่ อุบลเฮาเนาะวันนี้อยู่ศรีเกียรติ
แม่นครับ
ครับผม
เดินทางมาไกลนะวันนี้ครับ มาฟังเบิ่งครับว่าน้องสองคนนี้สิผ่านบ่นะครับ โดยการคอมเมนต์โดย commentator โดยยังต๊อกนะครับ ว่าจะให้น้องเขาผ่านบ่นะครับนี่หูทิพย์เลยนี่นะก็หูมาเหลื่อมมามาบเลยเบิ่งถ้าแปลงบ่ดิ
มาแล้ว
เออถ้าได้ซ้ำนี่นะครับแปลงเอาบ่อยู่กาแฟไฟเมียนเอาอ่ะน้องจะมาลองเพลงยังครับ
ว่าสิร้องเพลงเจ้าของนะครับ มาปานนี้แล้วก็ได้
ยังเองบ่
ครับ แม่นครับผม
โอ้เตียงเองเนาะอ่ะชื่อเพลงยังครับ
ชื่อเพลงเอาเป็นควายในคอกใจแล้วกันนะครับ
ควายในขอบใจ
ครับผม
นะครับเนาะอ่ะแล้วน้องติ๊กมีเพลงบ่
ครับผมเพลงเจ้าของแต่งเองกันครับ
โอ้มาทาน
เจ็บหลาย
เจ็บหลาย
ครับผม
อืมจุดพุดครับสองคำเจ็บหลายอ่ะเดี๋ยวมาฟังเพลงแรกก่อนครับอ่ะยังตอบตามคอมเมนต์เบ้างทานบ่ผ่าน
เคยเป็นพระเอก แต่ตอนนี้เป็นแค่ตัวสำรอง คนที่เจ้าหมาย ปลอมก็คือเขา เฮาก็ส่ำควายในคอกใจ คือเก็บไว้เบิ่งยามเหงา เลี้ยงอ้ายจนใหญ่ปงงอกออกเขา เสพสุขกับคำน้ำเน่าที่เจ้าบอกฮัก ถูกสนสะพายหัวใจ ตอกลักมัดไว้กับใจเจ้า หากเศษเหลือความฮักจากเขา เจ้าจั่งให้มา บอกอ้ายแน่นะสิ่งที่ให้มา มันเป็นยาหรือความจริงใจ สิเอาจั่งใดบอกอ้ายได้บ่น้อล่ะ ส่ำนี้ก็เจ็บพอตาย ยอมใจอีหลีแก้วตา ปล่อยอ้ายไปซะ
อ่ะพ่อครับ ไปฟังเพลงเต็มที่จอห์นนี่มิวสิกเลยนะครับเพราะว่ามาพิษหม่องครับพี่น้องครับ
อ้าว
ไปฟังน้องเพิ่นเลยครับเนาะ
เอาแล้วบาดนี้
ยังตอกไม่พอน้องนี่ใช่นี่
อยู่ร้านค้า
ในห้างตัวข่อยได้นี่
นะ
อยู่ร้านค้า
นี่เขามาออดิชั่นขายจอห์นนี่มิวสิกมึงพาเขามายังนี่
ก็บ่ฮู้แล้วเนาะบ่ฮู้ว่าเขามาออดิชั่นเนาะก็ฆ่าเขาบ้านแล้วเดี๋ยว
โอ้สวยดีว่ะเดี๋ยวไปฟังเพลงเต็มนะครับ ที่ช่องนะครับจอห์นนี่
ดินเป็น
Channel นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ก็เครื่องเพลงก่อนเอาเอาเอาคนนี้ต่อ เอาเครื่องเพลงนะ
เพลงขึ้นต้นหกเลยเนาะ
อืม
อ่าบาดแผลหัวใจ บาดแผลหัวใจ มาไหม บาดแผลหัวใจ มีโรงพยาบาลใดรักษาได้แน่ มีแต่ยาแก้แพ้แล้วแผลสิหายจั่งใด ก้มหน้าร้องไห้ยังจากกันไป ลง เสียงขึ้นมาถึง โอ้ย
นะเอาช่องนี้นะให้ไปซ้อมก่อนเดี๋ยวไปฟังเต็มๆนะครับ ตอนไปออดิชั่นกับพี่จอนนี่มิวสิกนะครับ ยังตอกเป็นไปหลังโอ้ยวันก็ได้เนาะไปหลังขาเขามาถามทางมั้งแม่นบ่
แม่น
ขายจอนนี่มิวสิกก็ใช่ครับผมจะมาออดิชั่นมันก็พามาเลย โอ้นี่ฮะแน่นอนอย่างดีว่ะ
เอาเฮ็ดจังได
มาทัดฮะ
เฮ็ดจังไดท่านผมอยากได้เขาเขาค่าค่ายผมเออ
เขาค่ายบ่ ให้น้องเขาไป
ผมก็ลากเอาตัว
ออดิชั่นด้วยนะ
บ่ต้องไปหอดพุ่นมาพี่
เออโอ้ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อมานี่คักแล้วโทนี่ตอกครับ นี่ครับน้องสองคนเพิ่นสิมาออดิชั่นนะครับเนาะยังตอกไปจูงแขนมา กินหมองเนาะ
ลากเอากลางทางเดี๋ยวนะ
ขายของแก่ก็มีออดิชั่นครับของแก่จนนี่มันเปิดรับออดิชั่นนะครับเดี๋ยวให้น้องเขาไปเอ่อไปออดิชั่นฟังคนสีพานมาพานก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ นี่ครับก็ก็เคยมาละ
ครับผม
เออออกช่องเจดิตไปแล้ว
ผมฝากซอยแรงเชียร์แรงใจในอยเด้อครับผม
จะเป็น JN เท่าไหร่ไม่รู้ แล้วคอยไปหาพี่เจนนี่ดูนะครับเนาะคลิปนี้ก็มันลงมาก็เลยถ่ายไว้ครับ เพื่อคนดังเนี่ยเออ
อืม
เอา FC ค่ายกกแต้สตูดิโอฝากด้วยนะครับ ฝากไปคอมเมนต์ฝากไปให้กำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวอ่าพี่เจนนี่เราจะอัดคลิปไว้นะครับเราจะปล่อยวันไหนไม่รู้ก็จะปล่อยที่ละ วันละศิลปินที่เข้ามาออดิชั่นนะครับเนาะวันนี้ก็สิปล่อยละที่เข้ามาเมื่อวานนี่แต่คนหมู่นี่สองสามคนหลายนะครับผมอ่ะฝากติดตามนะครับเนาะน้องๆเพื่อนเนี่ยครับเด้อ
ครับผมก็
ฝากซื้ออีกรอบนะ
อย่าลืมนะครับผมติ๊กนพรัตน์ครับผม
อืม
ผมอย่าลืมนะครับบ่าวมันกระโสบด้วยครับผม
อืมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้น้องนะครับเด้อเพิ่นเดินทางมาไกลมาจากบ่ได้นี่ศรีสะเกษนี่เพิ่นนึงก็
อยู่อำเภอเมืองครับผม
มาจาก เอ่ออำเภอเมืองอุบลเนาะ
ขายพวงมาลัยพวกนี้เนี่ย
นะ
ขายพวงมาลัยพร้อม
ไอ้พวกอะไรอยู่ไสก่อนครับ
อยู่แยกตาลสุมครับผม
แยกไปตั้งสุมแยกเอ้ยเอ้ยแยกหยังก่อน
ไอ อยู่อันแยกกุหลาบครับผม
แยกวาสนาเธอน่ะล่ะมั้ง
โอ้แยกกุลาดแยกวัฒนาตอนนั้น
แม่นครับผม
แยกวาสนา
โอ้ไม่ใครของแยกวัฒนา
แม่นครับ
ที่เธอเป็นพระเอกอะเนี่ย
แม่นบ่โอ้วันพุธกาฬสินธุ์เลยนะวันพุธกาฬสินธุ์ใครพวกมาไล่
อืม
โอ้ขอตาหลายคน
หมูย่างนะครับผมหมูย่าง
นี่หมูย่างกับตัดผมน้ำบ่
ตัดผมน้ำครับ
อ๋อเฮ็ดหลายอย่างนะคะ
โอ้สร้างตัดผมกับหมูย่างเนาะอันนี้เฮ็ดยังนี่
กินแต่เหล้าครับ
โอ้เป็นตะเลี่ยงอยู่เป็นกินแตะเหล่าอะนะวะ
เกือบเสียงไปมาทานอะไรในหางคอมเมนต์กันเนาะมันได้ยินเสียงมันจะไหนเอ้า
เออเสียงไหนเสียง
ก็โอเคครับ เสียงก็คือว่า เสียงผู้นี้ก็โอเคครับใส่ได้
เออ
อืมน้อง
อืม
ก็เป็นคนเสียงใหญ่
เออ
อืมเสียงใหญ่นิ่ม
เออ
สมเหตุสมผลครับ
มวนบ่
มวนอยู่ครับ
กันไปโรงเรียนสิพานว่าขึ้นว่า
ตอนนั้นผมต้องไปฟังเต็มๆครับ
นี่เอาฝากแต่ว่าเป็นเด็กสร้างบ่เนี่ย
แม่นครับ
โอ้เด็กสร้างยังตอก
ครับผมขอฝาก FC ทุกคนครับ ของผมอ่า
เออ
ให้ซอยสนับสนุนหรือว่าเป็นแรงใจให้น้องๆเขาทั้งสองคนครับ
อืม อืมมันไปพอเอ่ออยู่
อ่าผมไปพอที่ร้านค้ารักมาอย่างดีครับผมบอกใครเลยครับ
อืม ไปไปเขาห้องฟังสองท่อนกับดึงแขนมาเลย
หนึ่งมาเลย
เลยอะฝากเป็นกำลังใจให้นะครับเนาะทุกทุกคนนะครับเด้อคลิปนี้ก็นักร้องลงมาครับ ลงขายมาครับมาฟังคนครับจะดีมันรับรันอยู่ฟังคุณ
ไอ้จอนนี่เรารับบ่แม่นทั้งนี้เด้
อาจจะเรียนภาพมันไปเด้อ
แล้วผู้พามา
จ้าจ้า เอ
มาพี่มาพี่ว่าซั่น
อ อันนี้เนี่ยไอ้ยังต๊อกพาไปเดี๋ยวลิ้นจะพาไปน้ำนะคะไปหาไอ้จอนนี่เนาะ
เออพาไปออดิชั่นนะครับตื่นมาม่วนนี่นัดไปจักโมง
ก็ประมาณสิบโมงสิบโมงกว่า
เปิดรับออดิชั่นสิบโมง
อืม
ตอนนี้ก็สิบโมงกว่าสิบโมงสิบนาที
อ๋อ ฝากไว้นะครับใครที่มาจะมาออดิชั่นนะครับสิบโมงเป็นต้นไปนะครับจ้างเขามานะครับเด้อเพราะว่าเพิ่นบ่ทันตื่น
หัวหน้าสาธิตเนาะ
เอองานสาธิตอ่ะไปเดินทางกันไปหาไอ้เจนนี่นะครับเนาะไปออดิชั่นนะครับจะเป็น JN เท่าไหร่ คอยติดตามที่ช่องเจนนี่ Channel นะครับผม สวัสดีครับไปไปไปยังต้องไปมาทาน
ครับ